โอ้ย กล้องที่เอียงแรงๆ มาค่ะ ย้อนว่าเจ้าของเกิดมาโดนเลยเฒ่า เอา ย้อมหงอกค่ะ ง่ายๆเนาะค่ะเนาะ สีผมง่ายๆเลย ง่ายอีหลีพี่น้อง ย้อนว่าเจ้าของเกิดมาโดนเลยเฒ่า จีบอยากเว้า มาผู้บ่าวสำน้อย <laughs> เกิดมาหัวหงอก <laughs> ผมแล้วจ้าเด้อ ดีเด้อค่ะเด้อ บ่ยอมก็เป็นตาย้านโพด เปิดขึ้นมาขาวอากลากอยู่ค่ะพี่น้อง พอเราย้อมมันก็ลดอายุเราไปสักครึ่งอาทิตย์ เป็นสมุนไพร บ่ใส่หลายเด้อพี่น้อง ใส่น้อยๆ ใส่น้อยๆ ใส่สองหยดอะ สองเทื่อน้อยๆ ก็โอเคอยู่ ย้อมน้อยหนึ่ง บ่ใส่มันก็หงอกไปเนาะพี่น้องเนาะ ตามอายุเนาะพี่น้อง อายุหลายแล้ว มันก็ต้องมีหงอกเนาะ ผู้ใดอายุหลายบ่หงอกก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ยากอยู่ที่สิเป็นไปได้ว่าบ่มีผมหงอก ย้อมแต่ข้างหน้า สาบ่แม่นย้อม เฮ็ดแต่ข้างหน้าออก ข้างหลังก็ซ่างมัน น้อยก็ใส่แล้วก็วินวินพี่น้อง แต่กาหลงก็จากนี่เนาะ ใส่แล้วก็วินเด้ แต่หังเฮ็ดเนาะ มันงอกหลาย ใส่แล้วก็วิงเวียน เป็นยาสระเด้อค่ะนี่เด้อ เฮ็ดคือสระเนาะ เฮาเฮ็ดจั่งซี้แล้วเฮาก็ไปล้างออกเลย บ่ใส่กะขาวโอโลกพี่น้องเอ้ย ย้อมผม ใส่แล้วถามว่าวิงเวียนไหม วิ่งเด้อค่ะ วิ่งเด้อ ใส่แล้วก็หลงวิ่งเวียงนอนเลยบัดนี้ ปิดบังแต่ข้างหน้าก็พอนะพี่น้อง ปิดบังแต่ข้างหน้า ทิ้งไว้ประมาณ 10-20 นาทีนะ แต่กาหลงพุ้นแล้ว ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมง เพราะว่าเฮ็ดเวียกแล้วค่อยสิมาล้างออก สระออก อาบน้ำทีเดียว ย้อนว่าเจ้าของเกิดมาโดนเลยเฒ่า สารพัดสารเพเนาะพี่น้องเอ้ย คนเฮาก็ได้ อ้วนแล้วก็ว่าอยากจ่อย เอ้ย จ่อยแล้วก็อยากอ้วน อ้วนแล้วก็อยากจ่อย บ่สมประกอบจักอย่างดอกพี่น้อง ตามกาลเวลาเนาะ เฮาคือกินหลายอยู่ เฮาคือบ่อ้วน เฮาคือบ่กินหลาย เฮาคืออ้วนนั่นตัน ตามกาลเวลา แต่หัวหงอกอย่าปล่อยตามกาลเวลาเด้อค่ะ มันปรับแปลงได้เนาะ <laughs> หัวหงอกมันเฮ็ดได้นะ มันบ่ต้องปล่อยไปตามกาลเวลาดอกหัวหงอก โอ้ ดีใจ ดีใจเนาะ บ่เป็นหยังเนาะ กะหลงเอาแต่ทางนี้พอ เพราะว่าทางนี้กะหลงมาเปิดผมทางนี้ เอ้ย มันยังขึ้นขัดตากอยู่ โอ้ย วิ่ง ขึ้นกากซากอยู่พี่น้องเอ้ย ย้อมผมนะคะเด้อ น้ำยานี่ดีอีหลีเนาะค่ะเนาะ บ่ได้โฆษณาเด้อค่ะ บอกซื่อๆ เนาะค่ะเนาะ ย้อมผมยังน้อยเกิน ย้อมหงอก ย้อมหงอกนะคะ